พี่สุขใจพูดเล่นไม่เอาไม่เอาไม่เอามันไม่ดีมันไม่ดี มันไม่ดีมันไม่ดีไม่เอาไม่เอาเรื่องเงินมาไม่เอาผมไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ขอโทษทีขอโทษที ขอโทษทีไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไม่เอาแบบนี้นะครับไม่เอาพอพี่พี่สุขใจจะเลี้ยงกาแฟขอโทษขอบคุณมากขอบกราบขอบคุณงามๆเลยแต่ไม่เอาดีกว่านะครับมันมันไม่ไม่ดีนะครับผมไม่ได้เอาเปลี่ยนนายมามารู้ว่าเต็มใจเลี้ยงนะครับแต่ถ้าการกระทำแบบเนี้ย มันสอนในทางไม่ดีผมไม่เอาดีกว่านะครับผมอย่าอย่าว่าผมนะอย่าว่าผมผมไม่ได้ว่าอะไรนะผมไม่ได้ว่าพี่พี่พี่สุขใจนะผมแบบ พูดเอากันเป็นพี่เป็นเป็นเพื่อนกันเป็นเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะไม่เอาไม่เอาเนี่ย มันมันไม่ดีนะครับเพราะว่าการที่เราส่งเลขบัญชีเราส่วนตัวไปให้ใครเนี่ยมันรู้สึก ไม่ดีเลยวันนั้นผมเผลอส่งไปเพราะว่าผมคิดว่าผมไม่ไม่คิดอะไรลืมไปว่ามันไม่ดีเนี่ยมันไม่ดีจริงๆลงมือสั่งเสื้อดีกว่านะครับเปลี่ยนนายรักเปลี่ยนนายดูแลแต่เปลี่ยนนายพอนะครับผมพี่ท็อปผมดูแลไม่เป็นไรแค่เอ็นดู <laughs> ไม่เหนื่อยไม่เคยเหนื่อยไม่ว่าอันนี้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่สุขใจขอบคุณมากขอบคุณมาก นะครับไม่เป็นไรนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่บินรู้ไม่ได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 ้ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาผมผมมีหน้าที่พี่บินพี่บินน่ะเขาจ่ายเบี้ยเลี้ยงผมอยู่แล้วนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนขอบคุณจากใจ นะครับนะ เขาถึงบอกว่า ผมซื้อไก่ซื้ออะไรเนี่ยก็คือเนี่ยดอกกุหลาบลูกพี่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 ให้มาเนี่ยผมก็รวมๆไว้เนี่ยซื้อขนมซื้ออะไรไอไปซื้อกงซื้อไก่เขาบางทีผมก็ไม่ได้ไปเบิกพี่บินไม่ได้ไปเอาบางทีไม่มีใครให้ผมก็วิ่งไปซื้อหมูซื้ออะไรเผื่อเขาจะกิน นะครับเผลอพูดแล้วค่ะเรียกจระเข้ ไม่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 
หักคามือ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
หมุนน่ะเหรอหมุนจนหักเลยเหรอ
เออหมุนจนหักเลย
<laughs> กุหลาบรัวๆขอบคุณครับเปย์ของขวัญเยอะๆอันอย่างนี้อย่างนี้ไว้ว่ากันอย่างนี้ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้า
มันไม่มีร้านไหนแล้วเนี่ย ต้องไอ้นี่
มันเป็นช่องแล้วก็ถ้าถ้ามา
ดี ไอ วายอย่างเดียวเลยเนี่ย
ตก เข้าไปที่เดไอไอเดียนะทำเองหรือไง
แม่ซื้อไอ้เนี่ย
ถ้าไปซื้อ ใน ดี ไอ วาย เหรอ
เออ
มา ดี ไอ วาย มีเมื่อวานผมไปเดินหาไม่เห็นมีเลยเมื่อก่อน
จริงเหรอ
ไม่มีนะในใน ดี ไอ วาย ไม่มีนะ
ต้องเป็นร้านไอ้พวกขายมือถือไอ้ไม่ใช่ไอ้พวกที่ติด
อุปกรณ์กล้องอะไร
ที่ที่ติดรถรถอ่ะ น่ามีป่าวะ
ไม่ไม่เห็นนะ ใต้สั่งอย่างไหนอ่ะไม่สั่งอ่ะแต่มันแข็งอันเนี้ยมันแข็งไปมันไม่มีขอบยางเวลากดมันกดโดนขอบมันถลอก
หมด
สวัสดีครับคุณยอดสวัสดีดอกกุหลาบให้ยอดซื้อของให้น้องใช่มันนะ
หมด ความหวัง ลังน้ำตา
ก็ตามประมาณนี้ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นโอนบัญชีเลขส่วนตัวไม่เอาไม่เอาอันตรายอันตราย
ข้าวปลา
นะมันสอนในการทางไม่ดีแต่เราใจเราบริสุทธิ์จริงเราก็เลยบอกบอกตรงๆว่าไม่เอาดีกว่า
ดินแดน หา
ไม่เอาดีกว่ามันไม่ดีมันไม่ดีเนาะ
ที่น้ำตา
ไก่ต้ม
เรา
หมูต้มอย่าง ย่างไม่ดีครับโอเคครับได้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 แต่ไม่มีคนต้มดิกลับไปเดี๋ยวจะต้มให้กินครับขอบคุณครับ
มันหมุนไม่ออก พอ ยุติการไลฟ์สด
กินข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีการปั้มมีการปั้มกินยาครับต้องมีคนโวยวายแต่ผม ซื่อสัตย์อยู่นานใช่แต่แต่ถ้า เดี๋ยวต้องผมไลฟ์ให้ดูไม่ได้เนาะผมไลฟ์ให้ดูไม่ได้
เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
ได้ครับได้กันอย่างนั้นได้ถ้าเจอกันนะซื้อให้กินกินเดินมาส่งให้กันอย่างนี้โอเคครับแต่ให้โอนมันบัญชีไม่เอาไม่เอาไม่เอามันไม่ดี เนาะเพราะว่าคนที่เคยอยู่พี่ท็อปที่ ไปไปเนี่ย เพราะว่าเป็นแบบนี้แหละเข้าไปวุ่นวายกับแฟนคลับเข้าไป เอ่อนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองมันทำให้นะ เขานะให้อยู่แล้วแฟนคลับเขาให้อยู่แล้วเขารักในตัวพี่ท็อปแต่เขาให้เสร็จเขาก็ต้องมีอะไรถ้าเจอพี่ท็อปเขาก็ต้องบอกว่าพาบอกผ่านนู่นนี่แมวแมว ถ้าเขาบอกไปแล้วเดี๋ยว มันรู้สึกมันดูไม่ดีอ่ะแมวดีกว่าเนาะ เจอกันซื้อให้กันดีกว่าเนาะ ใช่แล้วเดี๋ยวผมป้อนยาผมไม่ให้ทุกคนดูนะ นะไม่ต้องไหนตอนไม่ป้อนไม่ให้ดูไม่ให้ดูนะแม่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 ผมไม่ให้ดูนะเดี๋ยวแม่แม่ดราม่ากันหาว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ผมทำตามสไตล์ผมนะเพราะว่าอยู่หน้างานอ่ะหมอพยาบาลอ่ะเขาพูดเขาเคยทำบ่อยๆเขาทำง่ายคือเขาบอกเขาบีบปากแล้วเอาหนังเขาเข้าไปเขาบอกสัญชาตญาณของหมาจะไม่กัดปากตัวเอง นะแสดงว่าเราเนี่ยอากาสัญชาตญาณเราเนี่ยหนักกว่าหมาเพราะเรากัดปากตัวเองบ่อยมากเวลากินข้าวแต่หมาไม่กัดปากตัวเองดูพยาบาลเขาพูด <laughs> ถูกครับ ไอ้ไส้กรอกเขาไม่กินไส้กรอกผมไม่เคยเจอมันกินไส้กรอกเลยกุนเชียงเมื่อเช้าพอใส่ปากมันยังเดินหนีเลยมันกินยากคุณจริงเป็นนายกินยากมากผมเมื่อวานมามาเมื่อวานใครได้ยินหมอพูดพยาบาลพูดมาก เขากินยากเขากินอาหารเปียกเขากินพอสักหลังเขาจะเลือกกิน อ่าได้ครับลูกชิ้นก็ไม่เอา ลูกชิ้นก็ไม่เอา เลือกกินมากหมาตัวนี้มันเลือกมาก หมูหันคุณนางมาลายนี่ประชดใช่ไหมหมูหันกินครับผมกิน คุณนางมาลายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอจะดีดหูทีหลายเรื่องหลายรอบแล้วเราหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วปลาเผาแล้วครับโอ้โหปลาเผาปลากินบ้างบ้างปลานิลถ้าคลุกกับข้าวกินบ้าง เป็ดย่างตาละอย่างเป็ดย่างต้อง เอ็ม เค นะ ไก่ปลาเผาคุณคุณ <laughs> คุณนางมาลายนี่หลายรอบแล้วเดี๋ยวก่อนนี่ก่อนเป็ดพะโล้ ปลาดุกย่างแหม่แต่ละคนแนะนำนี่ของผมทั้งนั้นเลยนะจะให้เขากินไส้กรอกมันเค็ม นี่ไส้กรอกมันเค็มโอเคตับย่างหอมๆหูฉลาม ประชดไปเนี่ยหูฉลามประชดไปเนี่ย หยุดของกินพอพอก่อนเลยพอไม่รู้ไม่พูดเรื่องของกินละ ไม่เบื่อสวัสดีครับ พูดจนพอยัง ชอบยังไม่ได้ข้าวเลย เขายังดีชาบูร้อนๆนะครับเอายาผสมกับข้าวมาเขากินยากมันเหมือนเขาดมเขาเขากินจำกลิ่นยาได้เหมือนเขาจำกลิ่นยาได้คุณอย่าลืมนะหมามีประสาทสัมผัส ทางจมูกที่ดีมาก เขาดีมาก พอประสาทสัมผัสเขาดีเขาสามารถที่จะรับรู้ว่านี่กินยากินอะไรเขาแยกกลิ่นได้ สมเจลน้องหมาเจลน้องหมาคืออะไรครับ คุณตุ๊กตาใช่ไหม ความเสียใจความทรมานคือถูกแกล้งนี่คือความสนุกของคุณใช่ไหมคุณมัน คุณมันโรคจิต <laughs> คุณมันโรคจิตคุณเห็นคนถูกแกล้งคุณมีความสุขคุณมันโรคจิตคุณในเป็นหนึ่งในที่ผมจะต้องพาไปรักษา นะครับหนึ่งในสองพันสองร้อยคนตอนนี้เหลือพันเอาหายดีดีด้วยหายไปร้อยคนหายไปร้อยคนคือหายป่วยนะครับหายป่วยจากโรคดูหมานอนไปร้อยคน นะครับเราต้องไปกินยากันบ้างแล้วนะครับโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาจะเรียกเราผู้ป่วยนะครับโรงพยาบาลแต่เราเรียกกันเองเราเรียกคนบ้า <laughs> นะฮะเราต้องกินยากันแล้วล่ะนะต้มอึ่ง คุณเสน่ห์เกินไป รับยาช่องสองอ่า เก็บข้อมูลครับเขาฉลาดอาหารแปรรูปน้องไม่กินใช่ ก็คุยอย่างเงี้ยพอสนิทแล้วเราก็กล้าพูดที่เรื่องสนุกบางครั้งเราก็กล้าเอ่ออำกันคุยคุยอำกันให้มีความสุขได้บ้างเพราะว่าเราจะคุยเป็นงานเป็นการอย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้องคุยแบบนี้บ้างนะครับเพื่อเพื่อความสนุกพูดไปพูดมาพ่ออยู่แทนใช่ครับ โอ้โหนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะผมกองยาแล้วผมถ่ายให้ดูว่าเขาต้องกินกี่เม็ด มีสิบเม็ดเมื่อวานนับมีสิบเม็ด ท่านยอมป่วยไปเถอะนะจ๊ะทุเรียนไม่เอาครับก๋วยจั๊บอุบลรอลูกโอ้ยก๋วยจั๊บอุบลนะครับเดี๋ยวเจอกันเทวดาตัวน้อยครับเชิญ นะครับมาแล้วพร้อมแล้วกลับแล้ว นะมีไก่มีของกินบานเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนสำหรับผู้ป่วยของเรา หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับที่ต้องไปรักษานะครับ คนดูหมานอน หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับโรง โรงพยาบาลเขาเรียกผู้ป่วย ใครนะ ใครอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเจอกันนะครับให้เป็นนายพักผ่อนนะสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงเดี๋ยวตั้งให้ดูนะครับสวัสดีครับ
มีกับข้าวบานเลยลูก